ช่วงนี้สายตาไม่ค่อยดีนะครับ แพ้แสงแล้วครับ ต้องไปตรวจสายตาแล้ว ผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าทุกวันนี้ประเทศไทยมีพรมแดนติดกับประเทศเวเนซุเอลาแล้วเหรอนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็เดินครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้องเป็นกระแสฮือฮาในสื่อสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะในสปปลาวมีการแชร์กัน เห็นภาพนี้แล้วก็หดหู่ นึกไม่ถึงนะครับว่าทุกวันนี้ลาวจะมาถึงจุดนี้ แล้วนึกไม่ถึงนะครับว่าไทยมีพรมแดนติดกับเวเนซุเอลาแล้วเหรอนะครับ เรานึกถึงเวเนซุเอลาเลยนะครับ หนักกว่าศรีลังกานะครับ ทุกวันนี้สปปลาว ประเด็นก็คือว่ามีคนลาวคนหนึ่งหอบเงินไปซื้อทองหนึ่งบาท น้ำหนักหนึ่งบาทนะครับที่ร้านทอง แต่อย่างที่ผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ พี่น้องสังเกตภาพแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่านี่คือสัญญาณ สัญญาณกำลังกำลังจะบอกว่าลาวเนี่ยเริ่มจะตัวใครตัวมันแล้วนะนะครับ เงินหนึ่งลังหอบเงินไปซื้อทอง คิดดูว่าเจ้าของร้านทองก็คงอยากจะบอกว่าขอเป็นเงินบาทได้ไหม หรือเงินหยวน หรือเงิน ยู เอส ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าจะหอบมาเป็นลังขนาดนี้เนี่ยคงจะนับไม่ไหวนะฮะ เพราะหลายๆร้านทองในสปปลาวเนี่ยเขาก็ยังใช้คนนับอยู่นะ คิดดูนะครับว่าต้องใช้เวลานับขนาดนี้เงินเนี่ยเข้าใจนะครับว่าไม่ใช่แบงค์ละแสน อันนี้นี่คือเป็นแบงค์ห้าพันแบงค์หนึ่งพันอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งที่มันออกมาในภาพแบบนี้นี่มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าคนลาวเนี่ยอนาคตเป็นยังไงครับ ล้นเมืองไทยนะครับ ผมจะบอกให้ล้นเมืองไทย แต่รัฐบาลสปปลาวหรือว่ารัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยยังไม่รู้ตัว หรือยังหลอกตัวเองอยู่นะครับว่าตัวเองอยู่รอด ยังพออยู่ได้นะครับ หลับหูหลับตาไม่รู้นอนหลับหรือเปล่านะครับ ผู้นำลาวนะครับ เห็นสภาพ เข้าใจนะครับว่าประเทศไทยยังรับแรงงานลาวอยู่นะครับ เข้าใจอ่าแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งประเทศไทยไม่รับนะครับ ลาวจะอยู่ในสภาพไหน คิดเอาแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคือความสัมพันธ์ไทยลาวทุกวันนี้ รัฐบาลไทยช่วยเต็มที่ พี่น้องคนไทยช่วยเต็มที่แล้ว ที่ผ่านๆมา สี่สิบเก้า ปีตั้งแต่หลังการปฏิวัติยึดอำนาจ ที่รัฐบาลลาวบอกว่าระบอบคอมมิวนิสต์เป็นระบอบที่เท่าเทียมกันประชาชนมีสิทธิ์เท่ากัน ไม่มีใครกราบใคร ไม่มีใครไหว้ใคร ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ไปเถอะครับ มันเป็นระบอบศักดินาล้าหลังมาก ทำให้คนลาวนี่ลำบาก เขาบอกว่าสมัยก่อนคนลาวลำบาก แต่สมัยก่อนเงินกีบลาวกับเงินบาทไทยนะครับ เบียดสูสีกัน พี่น้องคนในภาคอีสานจำนวนไม่น้อยนะครับ ไปทำงานที่เวียงจันทร์ เมืองหลวงของสปปลาวเนื่องจากว่ามันใกล้กัน ค่าแรงกับกรุงเทพไม่ได้ต่างกันมาก อันนี้คือสมัยก่อนถามปู่ย่าปู่ย่าตายายใดนะครับ ในเขตภาคอีสานจำนวนไม่น้อย นี่คือสิ่งที่มันสะท้อนให้พี่น้องคนในสปปลาวเขารู้ดี แต่เมื่อไหร่เขาจะมีส่วนร่วมทางด้านการเมือง เพราะทุกวันนี้ประชาชนคนในสปปลาวไม่มีส่วนร่วมในการบริหารประเทศ รัฐบาลลาวโฆษณาหลอกตัวเองไปเรื่อย อ่า อย่างเช่น อัตราค่าแลกเปลี่ยนเงินกีบลาวกำลังจะแข็งค่านะ ก็มีการพาดหัวข่าวตามสื่อลาว หลอกลาวไง ต้มลาวด้วยกันไง ลาวต้มลาว หนึ่ง ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาวิจารณ์ ไม่มีสิทธิ์ออกมาพูด ทั้งๆที่ตัวเองเดินไป ทั้งๆที่ชาวบ้านทั่วๆไปเดินไปแลกเงินทุกวันเนี่ย เงินบาทไทยเนี่ย เนี่ยครับ เงินเป็นกองๆอย่างที่เห็นเนี่ย นี่คืออัตราแลกเปลี่ยนแบบชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ ที่ถ่ายลงมานะ นะครับ กองให้เห็นเลยกำลังเสียดสีสังคมการเมืองในสปปลาวว่ายอมรับความจริงเถอะครับ หนึ่งพัน บาทเท่ากับ เจ็ดแสน หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์เท่ากับ สองล้านกว่ากีบ อ่า หนึ่งร้อย หยวนเท่ากับกี่พันนะครับ เอ้ย กี่แสนแล้วครับ อย่างที่เห็นอยู่ในกองเนี้ย อันนี้นี่คือความเป็นจริงในสปปลาวว่าคุณภาพชีวิตประชาชนลาวแค่ เจ็ดล้านคน ไม่ได้เยอะเลยนะครับ แต่รัฐบาลลาวไม่สามารถที่จะช่วยประชาชนคนในสปปลาวเนี่ยหนีจากความลำบากความยากจน นักศึกษามหาลัยในสปปลาวทั่วประเทศ อย่างที่ภาพในเห็น อ่า อย่างที่ภาพที่เห็นตามสื่อสังคมออนไลน์นะครับ นักศึกษาในมหาลัยดงโดกแห่งชาติลาวนะ มหาลัยอันดับหนึ่งของลาวนะครับ มีนักเรียนตามที่เห็นในภาพนะครับ ไม่เกินร้อยคน ยังมีการออกข่าวมาปกปิดนะครับ ว่าเออนักศึกษานี่ เอาตั้งแต่หัวหน้าคณะมายืนนะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎใหม่ ยังจะหลอกตัวเองอีกนะครับ ไม่ยอมรับความจริงนะครับ นี่คือการบริหารประเทศของผู้นำคอมมิวนิสต์ลาว หลายครั้งนะครับที่ผมดูสื่อสังคมออนไลน์ อย่างเช่นแม่ค้าออนไลน์ในสปป.ลาวมีการแจกเงินมีการโปรยเงินนะครับ แจกเงินคนละล้านสองล้านคนละล้านคนละห้าแสนสองแสนนะครับ ฟังดูก็เหมือนเยอะนะครับ เหมือนเยอะ แต่หารู้ไหมนะครับ เงินประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เงินประมาณนี้ เท่ากับหนึ่งแบงค์หนึ่งพันของประเทศไทย เงินหนึ่งมัดนะครับ ถ้าพูดถึงแบงค์ละพันแบงค์สองพันสามพันสี่พันห้าพันของลาวนะ หรือแบงค์ละหมื่น แบงค์ละหนึ่งหมื่นก็แล้วแต่ ของลาวยังได้ประมาณหนึ่งมัด ของเงินกีบลาวเท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วพี่น้องคนลาวไม่หลั่งไหลใครอยากกลับบ้านบ้างนะครับ ใครอยากกลับไปอยู่ลาวบ้าง แล้วก็รัฐบาลลาวก็ยังมีการโฆษณาว่าคนลาวในต่างประเทศ ในอเมริกา ในยุโรป ในแคนาดา ในออสเตรเลีย ทุกคนอยากกลับมาอยู่บ้าน ประเทศลาวสบายแล้วเจริญแล้วรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็มี อ่านะครับ ถนนสวยๆก็มี บี อาร์ ที กำลังจะมีที่เวียงจันทน์นะครับ กำลังจะสร้างที่จีนกำลังจะสร้าง บี อาร์ ที ให้ลาวที่เวียงจันทน์เป็นสายแรก แต่หารู้ไหมนะครับว่าหนี้เนี่ยขายทั้งเวียงจันทน์ก็ยังไม่สามารถที่จะใช้หนี้จีนได้นะครับ ยกเมืองหลวงเวียงจันทน์ให้เป็นเวียงจีนก็ยังใช้หนี้จีนไม่หมดนะครับ อันนี้นี่คือความจริงในสปป.ลาวครับ ไม่ต้องหลอกหลอกตัวเองนะครับ รัฐบาลลาวไปไม่รอด อ่า เหลือแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะบีบยังไง หมายถึงบีบแรงงานแค่ไม่ได้มาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยก็ลุกฮือต่อต้านรัฐบาลเหมือนศรีลังกาแล้วนะครับ อันนี้นี่คือเรื่องจริงในสปป.ลาวปัญหาว่าประเทศไทยคนไทยยังนึกถึงความสัมพันธ์พี่น้องในอดีต อ่าอย่างเช่นที่มีเพจยูทูบเบอร์ลาวนะครับ ที่มีการเปิดเปิดรับบริจาคสร้างถนนเข้าหมู่บ้าน อยากได้ปูน อยากได้หิน อยากได้ชายทรายนะครับ เพื่อที่จะทำถนนเข้าบ้าน คนไทยก็โอนเงินช่วยเหลือด้วยความสงสาร พี่น้องคนลาวในอเมริกาที่ที่กล่าวหาว่าเขาเป็นกลุ่มคนไม่ดีกลุ่มต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว แต่เขาก็ยังทิ้งลาวไม่ได้ เขาก็ยังโอนเงินคนละสองร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญ พี่น้องคนไทยก็ช่วยเงินโอนเข้าไปนะครับ นี่คือน้ำใจ แต่ถ้ารัฐบาลลาวเนี่ยไม่เห็นแก่อำนาจตัวเองเนี่ยต้องหันมามองแล้วว่าชีวิตการเป็นอยู่ของคนลาวเป็นแบบไหน ต้องหันมามองแล้ว ยอมรับความจริงนะครับ แต่นี่คือหลับหูหลับตาเดินตามระบอบมาร์กเลนินอยู่รัสเซียนะครับ เดินตามไป คิดว่าระบอบนี้จะทำให้ตัวเองอยู่ในอำนาจ แค่ไม่ถึงสิบคนที่มีอำนาจในสปป.ลาวทุกวันนี้ ส่วนประชาชนครับหกล้านกว่าคนจะตายก็ช่างมันนะครับ เป็นแบบนี้รัฐบาลลาว โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็พี่น้องไทยลาวในต่างประเทศ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังกับฝากคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์นำด้วยครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดี สวัสดีครับ